วันนี้นะคะมีในเรื่องของการขายมาแบ่งปันกันนะคะ ถ้าวันนี้คุณขายสิ่งนี้ได้ นั่นหมายความว่าคุณขายอะไรก็ได้ค่ะ นั่นก็คือนะการขายตัวเราเองให้ได้ก่อนนั่นเองนะคะ ขายแบรนด์บุคคลของเรานั้นให้ได้ก่อน การขายตัวเองให้ได้นั้นนะ วันนี้ ง่ายมากก็คือการออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นั่นเองนะคะไม่ว่าจะการเป็นไลฟ์นะหรือจะการทำคลิปนะเป็นคอนเทนต์ดีๆออกมาแบ่งปันนะให้กับผู้คนนะคะในสิ่งที่เรานั้นทำอยู่นั่นเองนะคะวันนี้ใครทำธุรกิจอะไรอยู่นะก็เอาตัวเองออกมานะอยู่บนเขาเรียกว่านะบนแพลตฟอร์มหรือบนโลกออนไลน์นะและเอาหน้าออกกล้องค่ะทุกคนนะจะทำให้คุณนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราขายตัวเองได้นะสินค้าเราก็จะขายได้ตามมาในภายหลังนั่นเองเพราะว่าผู้คนนะเขาจะซื้อสินค้าจากคนที่เขาไว้ใจและเชื่อใจและเป็นคนที่รู้จักเท่านั้นนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นี่คือเคล็ดลับของการขายวันนี้ใครอยากจะขายอะไรก็แล้วแต่บนโลกใบนี้ถ้าขายตัวเองได้ก่อนบอกเลยว่าคุณจะขายอะไรก็ได้นี่คือเคล็ดลับนะที่ควรมาแบ่งปันถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยแบ่งปันคลิปนี้ออกไปด้วยนะคะและคราวหน้าจะมีสาระอะไรดีแบ่งปันติดตามกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ